รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ลงพุงก็ไม่มี
ที่ช่วยพวกเรานะครับ ช่วงนี้ตลาดนัดหรือว่าตลาดสดก็จะมีจุดคัดกรอง จะเข้าออกจุดเดียวคุณผู้ฟังก็ขออภัยในความที่ไม่สะดวก แต่ก็เป็นผลดีกับตัวของเราเองคุณผู้ฟัง
ตาแสง คนขายกาแฟ หาเช้ากินค่ำ ตัดสินใจเดินทางกลับบ้าน หันหน้าพึ่งพาตนเอง เศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงตนเองและครอบครัว วันที่อับจนหนทาง นึกถึงคำที่พ่อสอน วันที่สิ้นไร้เรี่ยวแรง ขอเดินตามแสงแห่งหัวใจ
คนเราถ้า พอ ในความต้องการ มันก็ มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ปฏิบัติให้พอมีพอกิน มีพอมีพอกินนี้ ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง
ของในหลวงดูมาดูมาตลอดแต่ไม่เคยได้ทำท่านแนะนำให้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกอะไรกินเราเราได้แต่เราเราได้แต่มองดูท่านว่าท่านพูดแต่เราไม่เคยปฏิบัติ ที่เราก็มี เรามาทำอะไรปลูกผักปลูกหญ้ากินไม่ดีกว่าหรือว่าเราไปดีกว่าปล่อยให้มันรก นี่ ก็เลยมาอยู่เลย ต้นแรกเอาพริก พริกมันขึ้นอยู่ใต้ถุนบ้าน งัดออกมาเลย เอามาทิ้งไว้เลย รดน้ำพรวนดินไปอะไรต้นเดียวนะ ไม่ต้องซื้อเขากิน ไม่ต้องซื้อเขากิน เราเก็บกินทุกวันเฮ้ยกินไม่ทันไว้สุก เราก็เลย เริ่มขยาย ทำไงเรากินแล้วเราก็ต้องการ เออมันให้ได้ขายให้ขายได้มั่งอย่างนี้นิดๆหน่อยๆก็ยังดี โอ้ยตรงนี้วะ เฮ้ย
ข้าวมาให้ เดี๋ยวจะไปค่ายข้อง
เอาอะไรมามั่ง
นี่ไก่ต้มน้ำปลา น้ำจิ้มแล้วก็นมวัวแดง
นมอะไร
นมวัวแดง
ไม่ใช่น้ำส้มนะ
ไม่ใช่
นมนมนมถั่วเหลืองใช่ไหม
ไม่ใช
อัน่นี้อันนี้อันนี้ไอ้นมตาไทยเดนมาร์กเออนี่กินได้
อ่านมจืดแกไม่ต้องรสว่านะนมจืดจะได้เจริญเติบโต
เออนมจืด เออ
นี่สะเดา
อันนี้ไม่ได้
สะเดา
ไอ้นี่สะเดาเหรอ
เออค่ะว่า
น้ำปลาหวานมีป่ะ
มี
อืม อืมได้ได้ได้
เดี๋ยวเย็นจะมาเอาผักไปให้ เก็บพริกอ่ะ เก็บพริกด้านท้ายอ่ะ ที่มีต้นไอ้เม็ดแดงๆอ่ะ เก็บเยอะๆตรงด้านท้ายอ่ะ เก็บให้สองโลด้วยนะ พริกอ่ะ
เอาพริกอย่างเดียว
พริกกับผักอ่ะ
อ่าแค่นี้เนี่ย
อืมแต่ป้ายว่าสั่งทำป้ายไว้ อย่าไปกับลูก
เออเออแค่นี้แหละแค่นี้ไปเถอะ
ไปหนูเล็ก
มาเข้ามาเร็วเข้ามา
เล็กเข้าบ้านลูกไป
เข้าบ้านมายัง เร็ว เข้ามาเลย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วก็โดบ กาแฟก่อน ไป
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญา ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระราชทานพระราชดำริชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยมาโดยตลอดนานกว่า ยี่สิบห้า ปี ได้ทรงเน้นย้ำแนวทางการแก้ไขเพื่อให้รอดพ้น และสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้ความเปลี่ยนแปลงต่างๆทางธรรมชาติและสังคม สิ่งสำคัญก็คือ ความพอเพียงในการดำรงชีวิต ซึ่งเป็นเงื่อนไขพื้นฐานที่ทำให้คนไทยสามารถพึ่งตนเองและดำเนินชีวิตไปได้อย่างมีศักดิ์ศรี ภายใต้อำนาจและความมีอิสระ ในการกำหนดชะตาชีวิตของตนเอง รวมทั้งความสามารถในการจัดการปัญหาต่างๆได้ด้วยตนเอง ซึ่งทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นศักยภาพพื้นฐานที่คนไทยและสังคมไทยเคยมีอยู่แต่เดิม แนวพระราชดำริในการดำเนินชีวิตแบบพอเพียงนั้น หนึ่ง ยึดความประหยัด ตัดทอนค่าใช้จ่ายในทุกด้าน ลดละความฟุ่มเฟือยในการใช้ชีวิต สอง ยึดถือการประกอบอาชีพด้วยความถูกต้องซื่อสัตย์สุจริต สาม ละเลิกการแข่งแย่งผลประโยชน์และแข่งขันกันในทางการค้าแบบต่อสู้กันอย่างรุนแรง สี่ ไม่หยุดนิ่งที่จะหาทางให้ชีวิตหลุดพ้นจากความทุกข์ยากด้วยการขวนขวายใฝ่หาความรู้ ให้มีรายได้เพิ่มพูนขึ้น จนถึงขั้นพอเพียงเป็นเป้าหมายสำคัญ ห้า ปฏิบัติตนในแนวทางที่ดี ลดละสิ่งชั่ว ประพฤติตนตามหลักศาสนา แม้ว่าโลกทุกวันนี้จะเป็นอย่างไร แต่เราก็อยู่ได้ด้วยการพึ่งพาตนเอง ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก